ข้อสอบนะครับ นอกตารางนะครับ วิชาพละศึกษานะครับ จำนวน สิบห้า ข้อนะครับ คำชี้แจงนะครับ ให้นักเรียนนะครับ เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะครับ ให้นักเรียนนะครับทำใส่สมุดนะครับ เขียนชื่อชั้นเลขที่นะครับ ให้อ่านออกนะครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างนะครับ วิธีการทำแบบทดสอบนะครับ สมมุตินะครับ ข้อที่หนึ่งกอไก่คือคำตอบที่ถูกต้องที่สุด นักเรียนก็ ใส่กอไก่นะครับ สมมุติข้อที่สอง คำตอบที่ถูกต้องที่สุดคือคอควาย นักเรียนก็เขียนคอควายนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบจำนวนข้อสอบ สิบห้า ข้อนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ถ่ายรูปส่งมาในไลน์ส่วนตัวของมาสเตอร์ได้เลยนะครับ ข้อหนึ่ง ข้อใดร่างกายไม่ได้เคลื่อนที่ กอไก่ ยืน ขอไข่ เดิน คอควาย กระโดด อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อใดร่างกายไม่ได้เคลื่อนที่ กอไก่ ยืน ขอไข่ เดิน คอควาย กระโดด ข้อสอง ข้อใดเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายมากที่สุด กอไก่ ยืนเคารพธงชาติ ขอไข่ นั่งอ่านหนังสือ คอควาย เต้นแอโรบิก อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อใดเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายมากที่สุด กอไก่ ยืนเคารพธงชาติ ขอไข่ นั่งอ่านหนังสือ คอควาย เต้นแอโรบิก ต่อไปนะครับ ข้อที่สาม ข้อใดคือการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ กอไก่ นั่ง ขอไข่ ยืน คอควาย เดิน อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อใดคือการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ กอไก่ นั่ง ขอไข่ ยืน คอควาย เดิน ต่อไปนะครับ ข้อที่สี่ ข้อใดคือการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ กอไก่ วิ่ง ขอไข่ คลาน คอควาย นั่ง อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อใดคือการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ กอไก่ วิ่ง ขอไข่ คลาน คอควาย นั่ง ต่อไปนะครับ ข้อที่ห้า ข้อใดคือการเคลื่อนไหวร่างกายช้าที่สุด กอไก่ คลาน ขอไข่ วิ่ง คอควาย เดิน ข้อใดคือการเคลื่อนไหวร่างกายช้าที่สุด กอไก่ คลาน ขอไข่ วิ่ง คอควาย เดิน ต่อไปนะครับ ข้อที่หก ข้อใดคือการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบนะครับ กอไก่ โยนลูกบอลลงตะกร้า ขอไข่ การสไลด์ คอควาย การก้มตัว ข้อใดคือการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบ กอไก่ โยนลูกบอลลงตะกร้า ขอไข่ การสไลด์ คอควาย การก้มตัว ข้อเจ็ดนะครับ จากรูปภาพนะครับ คือการเคลื่อนไหวร่างกายส่วนใด กอไก่ ก้มเงยศีรษะ ขอไข่ การก้มตัว คอควาย การสไลด์ จากรูปภาพนะครับ คือการเคลื่อนไหวร่างกายส่วนใด กอไก่ ก้มเงยศีรษะ ขอไข่ การก้มตัว คอควาย การสไลด์ ต่อไปนะครับ ข้อที่แปด จากรูปภาพนะครับ คือการเคลื่อนไหวร่างกายส่วนใด กอไก่ การยืนบิดลำตัว ขอไข่ การยืนหมุนข้อเท้า คอควาย ก้มเงยศีรษะ จากรูปภาพคือการเคลื่อนไหวร่างกายส่วนใด กอไก่ การยืนบิดลำตัว ขอไข่ การยืนหมุนข้อเท้า คอควาย ก้มเงยศีรษะ ต่อไปนะครับ ข้อที่เก้า จากรูปภาพคือการเคลื่อนไหวร่างกายส่วนใด กอไก่ ก้มเงยศีรษะ ขอไข่ การยืนหมุนข้อเท้า คอควาย การยืนก้มแตะสลับซ้ายขวา จากรูปภาพคือการเคลื่อนไหวร่างกายส่วนใด กอไก่ ก้มเงยศีรษะ ขอไข่ การยืนหมุนข้อเท้า คอควาย การยืนก้มตัวแตะสลับซ้ายขวา ข้อ สิบ ข้อใดคือประโยชน์ของการออกกำลังกาย กอไก่ ทำให้ร่างกายทรุดโทรม ขอไข่ ทำให้ร่างกายแข็งแรง คอควาย ทำให้เข้าสังคมได้ยาก ข้อใดคือประโยชน์ของการออกกำลังกาย กอไก่ ทำให้ร่างกายทรุดโทรม ขอไข่ ทำให้ร่างกายแข็งแรง คอควาย ทำให้เข้าสังคมได้ยาก ต่อไปนะครับ ข้อที่ สิบเอ็ด เตะส่งลูกฟุตบอลนะครับกับเพื่อนเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบใด กอไก่ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ ขอไข่ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ คอควาย การเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบ เตะส่งลูกฟุตบอลกับเพื่อนเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบใด กอไก่ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ ขอไข่ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ คอควาย การเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบ ข้อที่ สิบสอง นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายเกิดการสั่งงานจากส่วนใด กอไก่ สมอง ขอไข่ กระดูก คอควาย กล้ามเนื้อ การเคลื่อนไหวร่างกายเกิดการสั่งงานของส่วนใด กอไก่ สมอง ขอไข่ กระดูก คอควาย กล้ามเนื้อ ข้อที่ สิบสาม จัมป์คือข้อใด กอไก่ เดิน ขอไข่ วิ่ง คอควาย กระโดด จัมป์คือข้อใด กอไก่ เดิน ขอไข่ วิ่ง คอควาย กระโดด ข้อที่ สิบสี่ การเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานแบ่งเป็นกี่รูปแบบ กอไก่ หนึ่งรูปแบบ ขอไข่ สองรูปแบบ คอควาย สามรูปแบบ การเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานแบ่งเป็นกี่รูปแบบ กอไก่ หนึ่งรูปแบบ ขอไข่ สองรูปแบบ คอควาย สามรูปแบบ ข้อที่ สิบห้า ก่อนปฏิบัติกิจกรรมพละศึกษา นักเรียนควรทำอย่างไร กอไก่ ยืนสงบนิ่ง ขอไข่ อบอุ่นร่างกาย คอควาย เคลื่อนไหวให้เหงื่อออกมากๆ ก่อนปฏิบัติกิจกรรมพละศึกษา นักเรียนควรทำอย่างไร กอไก่ ยืนสงบนิ่ง ขอไข่ อบอุ่นร่างกาย คอควาย เคลื่อนไหวให้เหงื่อออกมากๆ นะครับ เมื่อนักเรียนนะครับทำเสร็จแล้วนะครับ ถ่ายรูปนะครับ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของมาสเตอร์ได้เลยนะครับ